เพื่อนหนูอะค่ะไปชอบผู้ชายเขาแต่ว่าพอเขาชอบกลับมาเนี่ยแบบรู้สึกตื่นกลัวค่ะแบบไม่กล้ายอมรับทำไงให้หายตื่นกลัวแบบว่าพอเขาแสดงออกว่าชอบเขาก็รู้สึกกลัวค่ะทำไงแบบรู้สึกแบบจริงๆเขาก็ชอบนะคะแต่ว่าทำยังไงแบบ รู้สึกว่าแบบเข้ากันได้ปรับกันได้อะค่ะ
ครับถ้าเกิดเราจะนั่งมองน้องๆเราพูดเรื่องความกลัวดีกว่าเราจะไปพูดเรื่องไอ้ความรักเพราะผู้หญิงเนี่ยมันจะสิ่งที่จะมากระทบผู้หญิงมากที่สุดและทำให้มีความสุขน้อยไปที่สุดก็คืออะไรรู้ไหมความกลัว นะครับผู้หญิงเนี่ยจะมีลักษณะที่เรียกว่ากลัวมากกว่าผู้ชายผู้ชายจะชอบพวกใจกล้าหน้าด้าน นะครับแต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็เริ่มกลัวเหมือนกันนั้นทำไมเรากลัวเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงสมองซีกขวาเราพัฒนาการค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะมีจินตนาการเราจะมีความคิดที่เขาเรียกว่าล่องลอยไปกับสายลมเยอะและเวลาที่คิดเนี่ยส่วนใหญ่เราคิดในทางบวกคิดในทางลบ ส่วนใหญ่เราคิดในทางลบถามว่าทำไมเราคิดในทางลบเพราะเราอยู่ในสังคมตอนนี้ที่สื่อสารกันในทางลบ เราไม่ได้สื่อสารกันในทางบวกนะเราสังเกตไหมครับเรามีคนยุให้ต่อยกันยุให้ทะเลาะกันฆ่ากันอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเรามองทุกอย่างในที่เราเข้าไปในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันเป็นเรื่องทางลบใช่ไหมครับเพราะเวลาเราคิดเนี่ยใจเรามันก็มุ่งไปในทางลบนั้นพอเริ่มมีแฟนอีตอนจะไปจีบแฟนก็ดีนะถ้าทางเราจะมีแฟนพอมีเสร็จแล้วเริ่มคิดแล้วเขาจะแต่งงานเราจริงไหมเขากะหลังฟันเราทิ้งหรือเปล่า นี่ถ้าเกิดแต่งงานไปแล้วเขาจะเลิกกับเราไปมีแฟนใหม่หรือเปล่าแต่งงานแล้วมีอะไรกันจะเจ็บไหม จะเป็นโน่นไหมจะเป็นนี่ไหมจะเป็นหมดเลย ใช่ไหมครับเพราะพอเริ่มมีเป็นตัวเป็นตนแล้วมันเริ่มคิดการไกลเลยใช่ไหมคราวนี้เรื่องมันมาน่ะและตัวอย่างที่มันเห็นมันไม่ค่อยมีตัวอย่างดีๆให้เห็นกันเลยใช่ไหมครับ เคยเห็นไหมครับมีตัวอย่างดีๆไม่ค่อยมีมันมีแต่ตัวอย่างไม่ดีงั้นความกลัวก็เกิดจากตรงนั้นกลัวเพราะไม่รู้ กลัวเพราะส่วนเรามีกลัวสองสามอย่างหรือวิตกสองสามอย่างเราชอบคิดเรื่องในอดีต และเราคิดไกลไปในอนาคตเราเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า yesterday is a history tomorrow is a mystery เมื่อวานนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ซึ่งแก้ไขไม่ได้ไม่ว่าคุณตัดสินใจอะไรไปแล้วคุณก็ต้องยอมรับแต่พรุ่งนี้อะไรจะเกิดก็ไม่รู้เราก็เลยกลัวเมื่อไหร่กลัวพรุ่งนี้เพราะเราไปเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ที่ไม่ดีมาฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วถ้าถามเพื่อนคนนี้ก็ทำอย่างไรก็คบไปสิมีแฟนไม่เห็นต้องกลัวเลยดีกับไม่มีใช่ไหมแต่มีเสร็จแล้วอย่าให้มันเกินเลยไปกว่าที่มีแฟนที่เรากลัวๆทั้งหลายเรารู้กลัวอะไรเราก็กันเอาไว้ตรงนั้นเราก็ไม่กลัวจริงไหม ต่อจากนั้นจะทำอย่างไรเราต้องมีที่ปรึกษานะน้องๆต้องจำไว้เลยว่าการจะมีชีวิตที่ดีเนี่ยต้องมีที่ปรึกษานะครับทีนี้ที่ปรึกษาที่ดีคืออะไรรู้ไหมครับคือที่ปรึกษาที่เป็นเพื่อนเพศตรงข้าม เพราะว่าเวลาเราคิดกับเพื่อนผู้หญิงมันก็จะคิดแนวเดียวกันหมดใช่ไหมก็ไม่เห็นอีกมุมหนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นเพื่อนมีเป็นผู้หญิงเนี่ยเราต้องมีเพื่อนผู้ชายนะไม่ใช่เพื่อนชายเข้าใจไหมเพราะเพื่อนชายมันจะทำอะไรเราแต่เพื่อนผู้ชายจะไม่ทำอะไรเราเพราะเขาเป็นเพื่อนแท้ทีนี้เพื่อนผู้ชายคนแรกๆของน้องๆที่อยากจะฝากก็คือคุณพ่อนั่นแหละไปถามคุณพ่อก่อน นะเพราะคุณพ่อคงไม่ทำร้ายลูกหรอกและคุณพ่อก็มีประสบการณ์เยอะอาจจะหวงลูกบ้างฉะนั้นถ้าเกิดไม่งั้นเราก็ต้องมีเพื่อนที่เป็นผู้ชายแท้ๆหรือรุ่นพี่เนี่ยพอเรารู้เราก็จะเรียนรู้ว่าผู้ชายเขาคิดยังไงถูกไหมครับเราก็สามารถป้องกันตัวเองได้รู้เขารู้เราเป็นยังไง รบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งครับ